กินเที่ยวนอนออนไลน์ครับ ผมเดินทางมาถึง Kampong Chhnang เกือบๆ2 ทุ่มครับ ก็ตอนนี้ก็คงต้องหาที่พัก แล้วก็หาอะไรทานในช่วงเย็นก่อนนะครับ เมืองกัมปงชนังเนี่ยจะเป็นเมืองที่ติดกับริมแม่น้ำโขงเลยในช่วงเช้าผมจะ ไปเดินตลาดเช้าริมแม่น้ำโขงว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็อยากจะดูปลาในแม่น้ำโขงที่นี่ว่ามีอะไรบ้างแล้วก็อาหารท้องถิ่นที่นี่รวมถึง วิถีชีวิตวัฒนธรรมการเป็นอยู่ของคนที่นี่ครับตั้งแต่ช่วงค่ำคืนนี้นะก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรหรือเปล่าโอ้นี่ครับมืดมากครับ เวลาเราเดินทางผ่านเมืองมาไม่ใช่เมือง ใหญ่ๆอย่างพวกพัตตาบองหรืออะไรเนี้ยยังไม่เข้าเมืองนี้ก็จะเป็นเส้นทางแบบนี้เลยมืดๆนิดๆนะมีรถมอเตอร์ไซค์วิ่งสวนทางไปวิ่งมาก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเข้าเมืองกัมปงชนังแล้วผมจะวนดู ที่พักแล้วให้เพื่อนๆดูบรรยากาศในเมืองด้วยครับว่ากัมปงชนังเป็นยังไงเพราะว่ากัมปงชนังผมมาที่นี่เป็นครั้งแรกนะครับ ก็ติดตามมาแน่ทัวร์ได้ครับดาดาทัวร์แล้วก็
ดาด้าทัวร์
ดาดาทัวร์แล้วก็พี่หมีนะพี่ชายดาดาทัวร์ก็มาด้วยกันครับก็ทีนี้ขับรถมานะปกติจะนั่งมอไซค์มาก็
จบได้
ถ้าบรรยากาศครับก็แวะนู่นแวะนี่จนมาช้าจนได้นะ ก็ เป็น ผมคิดว่าแบบนี้เที่ยวได้มีความสุขดีกว่าไปเร่งรัดเวลาครับเพราะว่าความสุขอยู่ที่การเดินทางเราจะได้เห็นประสบการณ์และวิถีชีวิตของแต่ละพื้นที่แต่ละสถานที่ไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเข้าเมืองแล้วเจอกันใหม่อีกทีนะครับกับอันแน่ทัวร์
เราตรง
ถึงแล้วชุมชนน่ะ
เราตรงแล้วเราไปวนย้อนกลับมา
เราตรงเลยวนเดินกลับเดี๋ยวถ้าไปทางนี้โดนจับเลย
โอเค
ใช่ถูกต้อง
สวนทาง
ตอนนี้สวนทางไม่ได้นะ
ในส่วนทางไม่ได้
เนี่ยรถเครื่องออกมาไปทางวันเวย์
เราตรงตรงเราตรงตรงไป
เดี๋ยวเราจะเข้าสู่กัมปงชนังแล้วนะ
ต้องชนังแล้วนะครับ
ด้านหน้ามีปั๊ม
ไม่ต้องไปที่สลากลางครับผม
ด้านซ้ายมือครับ ขวามือเป็นอะไรนะเป็นสวนสาธารณะนะ
เป็นสวนสาธารณะ
ส่วนสาธารณะ
สำหรับผู้ออกกำลังกายช่วงเช้า
ดูครับดูนี่นะดูบรรยากาศรอบนอกเลยก็ยังมีคนออกกำลังกายอยู่ที่นี่ประมาณ2 ทุ่มก็โอเคอยู่ใช้ได้ครับมีวัยรุ่นหรือคนในพื้นที่มาออกกำลังกายเยอะเหมือนกัน กิจกรรมร่วมนะ โอเคครับเราเข้าสู่เมืองกันดีกว่านะก็จะได้เห็นอะไรมากมายเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศริมทางด้วย
ตอนนั้นคือฟิน
อืม
สี่แยก
ตอนนั้นตะวันแล้วเนี่ย
เราตรงเส้นตรงเส้นตะวนมุกโอเคสามแยกลงมุกอ่ะ
โอเคครับไปเลย
สองแยกมันจะต้องรถ
แล้วเชื่อ นี่ดิ
ดูด้วยมันเดี๋ยวเราวนไปเรื่อยๆครับดูที่พักด้วยแล้วก็ดูพวก
ถ้าตรงไป
ร้านอาหาร ว่าไงเอ่ย
อ๋อพนมเปญจะเนาะ เนี่ยวน
ตรงไปซากรอม
บอตไหนนะ
สี่แยกสี่แยกสี่แยกระวังนิดนึงดูครับ
เบาๆมือเบาๆเบาๆสี่แยก
รถ10 ล้อเยอะมาก
แยก
ตลาดอยู่ข้างหน้าตลาด
เลย
ไปไหนไปนู่นตรงไปนี่
ติดกับท่าเรือ
ขวา
ไปนี่
มือเป็นสาย
ฮะ
เราวนหาที่พักก่อน
เดี๋ยววนตรงนี้ก่อนดู
แล้วค่อยวนอีก
โอ้ระวังระวังรถระวังรถ
ธรรมชาติก่อน
บางรถ
ระวังรถ
ไม่ใช่
ดู
ระวังรถ
วนรถอีกรอบนึงให้ดูธรรมชาติช่วงคืน
เอาวน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆไป
เนี่ย เนี่ยช่วงคืน
โอ้ที่นี่สวนน่านั่งไหม
เนี่ยโซนนั่งเล่นนี่ล่ะคืน
หนุ่มๆสาวๆที่ Kampong Chhnang ก็ มานั่งคุยกันจูจีกันนะมันก็เหมือนสวนหย่อม
แล้วเราก็ค่อยวนฟังนู้นก็ได้ไป
เออออกฟังก็ได้
บอกให้
ไอ้ถ่ายรูปเห็นไหม
บอกบอย
สาว
โอ้มีนักท่องเที่ยวมานั่งจับกลุ่มนั่งทานอาหารเป็นกลุ่มๆด้วยนะ
กลม
แต่ก่อนเขาไม่ให้นั่งทานนะจับเดี๋ยวนี้ให้ทานได้
เนี่ยบนไอ้เนี่ยไอ้ตัวหลักเมือง
นี่คืออะไรเขาเรียกว่าอะไร
ตัวแสดงว่า Kampong Chhnang เหมือนตาตะบองพยุงแหละ
อ๋อนี่สัญลักษณ์ของ
ตัวหลักสัญลักษณ์ของสัญลักษณ์
ตัวหลักสัญลักษณ์ของ
สัญลักษณ์ของ
กำปงชนังครับผมเนี่ย
กัมปงชนังนี่ครับด้านซ้ายมือเดี๋ยววนหนึ่งรอบครับ
ทีนี้ก็
ปั๊บ แล้วเราก็จะไปวนหาที่พักกัน
ปา
อืม
ไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลสักหนึ่งรอบครับกำลังทำใหม่ปรับปรุงเลย
ปรับปรุงใหม่
นะ
กำลังปรับปรุงใหม่เลย
ปรุง
ผมกำลังมองครับเกสต์เฮาส์นะ ที่อยู่ใกล้ๆเราไปดูที่ริมน้ำก็ดีกว่าไหมผมว่าน่าจะมีเยอะเดี๋ยวใจเย็นพี่หมีผมจะดูร้านอาหารแถวนี้ว่าโอเคไหม
เรื่อยๆต่อไปแอบ
เรื่อยๆเรื่อยๆช้าๆมีอ้อย มีขนมปังไป
เรื่อยๆมันปาเต้ลูกชิ้นผัก
นะ มีลูกชิ้น เออ
ไอ้ซึ่งไอ้นี้
ยังไม่โดนนะยังไม่โดนใจเพราะว่ามันไม่ใช่ยังไม่ใช่ร้านอาหารแบบกินให้อิ่มท้องอยู่
ยัง ไม่โดน
ไปต่อครับโอ้ย แต่ผมเห็นคล้ายๆมัมเลยนะ
สาว
คนเยอะดีครับ
เรื่อยๆ
เส้นนี้เป็นเส้นหลักใจกลางเมืองเลย มีนักท่องเที่ยวด้วยผมเห็นฝรั่งซ้ายมือถ้าจำไม่ผิดฝรั่งซ้ายมือเว้ย
ฝรั่ง
เห็นฝรั่งซ้ายมือครับ นักท่องเที่ยวเห็นไหม
อ๋อรถคันใหญ่ๆไปเส้นนู้นเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรเราไปเรื่อยๆตอนนี้มันจะค่อยๆไป
ก็เข้า เราเข้าตัวเมืองอันนี้ไปตรงไปมีพี่นี้ตรงไป
ตรงไปมันมีของกินอยู่
เดี๋ยว
ตรงไป
ค่อยๆไป
ต้องไป
ขวามือ
มันจะเป็นตลาด
เชื่อผมเหอะ
ขวามือเป็นตลาดเย็นกัมปงชนังครับน่าจะใช่
กับ ตลาดที่พักโรงแรมมันอยู่ในนี้หมดแหละ
น่าจะอยู่โซนเนี่ยโอ้ตลาดกัมปงชนัง
เนี่ย ตลาด ตลาดบน
ขอดูก่อนนะครับวนก่อนวนก่อน
ตลาดบน เบาๆเนี่ยของ
อาจจะต้องมาหาอะไรกินแถวนี้ไม่เป็นไรพี่ช้าๆค่อยๆดูด้วยดูบรรยากาศด้วย
หาเรื่อยๆไป ดูไป
ไก่ย่างไก่ปิ้ง
ดู
แอล สาวกัมปงชนังเข้าทางดาด้าเลย
แบกขากันนะ
เอ้ยคนลูกค้า
เอาลูกค้า
นู่นไงไหมคะโอ้มีไก่ย่างไก่ปิ้งปลาปิ้ง
โอ้แบกขานั่นแหละยา
โอ้โหไก่ย่างน่ากินไว้ไก่ย่างกัมปงชนัง
เป็นตัวเป็นตัวเป็นตัวโชว์เป็นตัวเลย
เออของกินไปเถอะ
ไปเรื่อยๆทีนี้ไปข้างหน้า
ไปข้างหน้าเลยพี่เมย์
ไปพักแล้วค่อยมาเดินขายยา
เห็นพี่กินแล้วนะพอจะมีแถวริมตลาดไม่รู้ว่าริมน้ำมีหรือเปล่า
เห็นแล้วเห็นแล้ว ไปเต้นก่อน
นะ ตรงนู้นน่าจะเป็นริมน้ำอ่ะดาด้า
เดี๋ยวครับ
ครั้งแรกของผมที่มากัมปงชนังนะก็งงเป็นไก่ตาแตกอยู่
ลอง
วนไปเรื่อยๆครับเผื่อเพื่อนๆอาจจะได้งงไปพร้อมกัน
ไหนเส้นไหน
เฮ้ยระวังรถเครื่องรถเครื่องรถเครื่อง
ไปเอาพี่นี้ เรื่อยๆไปเถอะ
ไม่จะรู้ว่าทางไปไหนมาไหนมั่งเดี๋ยว
ไม่ เป็นไรไปก่อน
นี่ไปตลาดล่างตรงไปกับตลาดล่าง
ไม่เป็นไรพี่ไปเรื่อยๆก่อนอาจจะดูที่พักดูอะไรเงี้ยไปตาม step เลย
สเต็ปเลยดู
ไปให้ตามทางน่ะไม่ต้อง
เรื่อยๆเราเรื่อยๆมา
วกเลย เพราะมันวิ่งริมน้ำได้อยู่แล้ว
ไปเลยไปตลาดล่างใช่ไปตรงไปกับตลาดล่างติดกับไอ้แม่น้ำอ่ะ ไปเรื่อยๆ
เลาะไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเห็นอะไรน่าสนใจหรือร้านอาหารอะไรดีๆผมจะถ่ายให้ดูอีกครั้งครับ
ดูรักษาอย่าให้รถติด
วันนี้ที่ Kampong Chhnang มีงานแต่งงานรุ่น2งานนะก็ดูนี่ครับบรรยากาศงานแต่งที่ Kampong Chhnang ครับ
นี่เขากิน
ចំពោះ គ្រូរបស់
แล้วก็จบละ
กินเลี้ยงนี่คนกินเลี้ยงแล้วก็รถเครื่องมาจอดเยอะมากครับ
ទូរបស់ស្រី បង បាន ជួន ហើយ ភរិយាស្រី ក៏លោករៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍នៅក្នុងថ្ងៃនេះផង ដែរ
การมางานแต่งของ Kampong Chhnang ก็คือประมาณนี้เลย
បាទ ខ្ញុំសូម រំខាន ដល់គឺថា ដល់យូរទេបាទខ្ញុំធ្វើសាប់សាប់បាទដើម្បីយើងរាំលេងសប្បាយទាំងអស់គ្នាព្រោះថាសំណាក់ពីកិត្តិយសទាំងអស់គាត់ចង់រាំលេងសប្បាយជាមួយនឹងក្រុមតន្ត្រីបាទអញ្ចឹងសូមក្រុមជើញដល់កូនកំឡោះកូនក្រមុំបាទដែលគាត់ផ្ដល់រង្វាន់រួច ហើយ
รวยรวยรวย
งานใหญ่
ផ្ដល់ សម្ភារពាក់
กินเลย
เขาต้องเอารั้ว
ហើយ សូមក្រុមជើញ
มาตั้งเลยใช่ไหมไม่ต้องเร็ว
ចូល
กัน
ไม่ต้องเร็วช้าๆนะพี่อยากเห็นบรรยากาศ
បាទ
งานแต่งครับ
បាទ
เวดดิ้ง
เขาเอารั้วมากั้นเลยแล้วรั้วเนี่ยบ่งบอกถึงความมีเงินเลยนะ <laughs> เกี่ยวไหม
ใช่
ถ้ารั้วหรูๆนี่คือมีเงินเลยนะ
มีงาน
ป๊าด
100โต๊ะแล้วเนี่ย
นี่ครับ
กินนางลิง100โต๊ะ
มีโต๊ะจีน โต๊ะจีนกัมพูชาโอเคต่อเลย
จีน
อุ้ยไม่เคยเห็นอย่างนี้เลยนะรั้วนี่หรูเลยปิดกั้นถนนเลยปกติถ้าเป็นบ้านเราไม่มีรั้วปิดนะแต่ว่า
เรื่อยๆ โอ้โห
โต๊ะจีนมีโอ้นะ ไปต่อครับ
เทนนิสของครับ
โอเคครับผม
สร้างบ้าน
มาถึงริมแม่น้ำแล้วด้านขวามือผมเป็นริมแม่น้ำครับผมไม่แน่ใจว่าจะมีร้านอาหารอะไรบ้าง
มาจบที่โซนนี่แหละเนี่ย
นี่ครับสุดแล้วสุดทางแล้ว
ทางแล้ว
แต่ว่าเราจะมาดูว่ามีอะไรกินบ้าง
ตลาดเช้าโคตรสุดยอดเลยไปข้างหน้าพี่มีไปตรงไปกลับรถข้างหน้าไปว่าไป
ขวามือนี่คือแม่น้ำโขงใช่ปะ ตาใช่แม่น้ำโขงปะ
ครับโอ้มีของกินริมแม่น้ำด้วยเนี่ย
มันต้องเป็นแบบนี้นี่แหละ
เนี่ยตรงตลาดเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยวค่อยไปหาที่พักที่กินก่อน
กินก่อนก็ได้
จอดแอร์ไม่ได้มั้ง รถก็
นู่น
เหมือน
จอดได้
เขาจอดนู่นริมนู่นพี่นี้นู่นรถเขารถลงเขาจอดได้
ทำมา นี่อ๋อ ต้องดูก่อนว่ามีอะไรกินบ้างครับเดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูก่อน
เห็นไหมนู่นรถ พารถเขาอยู่นู่น
เสร็จแล้วก็อาจจะไปนอนที่โรงแรมที่ผมเห็นนะผมไม่แน่ใจว่า
จอดเรียงกับเขาพี่วีน่ะ
แถวนี้จะมีเอ้ยอย่างนี้ไปวนดูได้ป่าวว่ามีโรงแรมป่ะเดี๋ยวค่อยวนมาที
ได้
วน
ที่เขาออกเบาๆ
คือถ้าเจอโรงแรมปั๊บเดี๋ยวผมถามโรงแรมถูกใจผมมากินนะที่นี่เพราะว่าผมเห็นรถทัวร์มาจอดแสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นย่านของกินแล้วก็อาจจะมีที่พัก
จี
นะ Kampong Chhnang มีรถทัวร์มาเยอะมากๆครับ
ฟังนู้นอะไรอ่ะ
แม่น้ำ
น้ำ
ไง
ก็ในอยู่เขียวไปเลยตลาดไปเลย
<laughs> คือโซนเนี้ยมันเป็นโซนของกินนะที่ผมผ่านมาแล้วก็จะมีคนมานั่งนะแต่ครั้นี้คือเดี๋ยวผมดูโรงแรมได้ปั๊บก็จะมาถ่ายคลิป Food Street ใน Kampong Chhnang ให้ดูครับเพราะว่าตอนนี้อยู่ไปที่เวลาประมาณ 2 ทุ่มแล้ว ก็ถ้าไม่มีอะไรก็คงวนกลับไปทางเดิมครับเพราะเห็นโรงแรมอยู่2โรงแรมนะ มันไม่มีเขียนเกสต์เฮาส์เป็นเขียน hotel เลย
ข้างล่างโรงพยาบาล
โอเค ตรงนี้คงไม่มีอะไรเดี๋ยวช้าๆจะมาเดินตลาดครับมันมีบริการนั่งมันมีที่นั่งนี่คือมันมีที่นั่งสำหรับทานอาหารหมดเลยเหมือนชายหาดเลยเว้ยอ๋อเป็นของไม้เลยเนี่ย
ตลาดเช้า ท่าเรือ
คล้ายๆชายหาดเลยอะ
เออ นะ โอเคนะกินที่นอนออนไลน์กับอันแน่ทัวร์ครับไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะวนกลับมาที่เดิมก็ตอนเช้ามาดูอีกทีครับสำหรับเส้นทางนี้ครับเพราะว่าน่าจะมีอะไรที่น่าสนใจอยู่
จอดที่นี่ จอดก่อนไหมจอดเรื่อยๆท่าเรือท่าเรือเดี๋ยวเช้ามาเจอกันได้ท่าเรือ
โอเค เออเดี๋ยว
โอ้นี่ท่าเรือไง
โอ้ยเราวนหน่อยดูหน่อยมันมีร้านอาหารหรอวะนิดเดียวนิดเดียว เหมือนร้านอาหารเลยว่ะ แต่มันท่าเรือจับปลาวะ
ท่าเรืออะไรไม่รู้
ท่าเรือ อ๋อนั่นแหละไปเลยเวลาอะไรนี่แหละ
วนค่อยๆลงไปก็ได้ไม่ต้องรีบหรอกเดี๋ยวพี่ขอดูหน่อย
ท่าเรือ
ถ้าเรือส่งปลาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็วน
ครับผม
ขึ้นมาขอดูหน่อยว่าคือถ้าเรือส่งปลาใช่ไหม
ไปจอดให้เราแล้วเราก็ตรงไปค่อยๆไป
โอ้ เป็นท่าเรือ
เช้ามาได้ความได้เลยเช้าตรงนี้
ระวังหิน เนินหินนิดนึงนะหินระวังค่อยๆย่อน
เป็นเล็กอยู่
โอ้ย โอเค